สวัสดีค่ะคาร์ไบโปรดักนะคะ อยู่กับรถคันนี้เลยเป็น Ford Ranger Next Gen นะคะ 4 ประตูมาทำครบชุดเลยก็จะมีตัวหุ้มเบาะแบบสวมนะคะ แล้วก็ตัวปูพื้นรุ่น 7D คำว่า 7D ก็คือมีตัวเสริมใยด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันทีหลังให้ดูตัวเบาะก่อนเลย ตัวเบาะอันนี้เป็นงานชุดสวมนะคะ สวมทับคลุมเบาะเดิม แต่ว่าเป็นงานตัดเย็บแบบเข้ารูปกระชับตรงรุ่นเลย คือตรงรุ่นของ Ranger รุ่นนี้โดยเฉพาะนะคะ เป็นตัว Next Gen ทรงเบาะของ Next Gen หนังที่ใช้จะเป็นหนังตัวพรีเมียมตัวหนานะคะ แล้วก็ด้ายที่ใช้จะเป็นด้ายไนลอน สังเกตดีๆนะคะ ด้ายไนลอนเป็นแบบนี้ ร้านจะไม่ใช้ด้ายสปันเลย เพราะว่าจะทนไม่ทนมันขึ้นอยู่กับที่ด้ายเย็บด้วย ด้ายไนลอนจะทนที่สุด แล้วก็ใช้เป็นเบอร์ใหญ่ให้เลย ไม่ห่วงสเปคงานเลยนะคะ หนังก็เป็นหนังตัวหนาตัวพรีเมียม มีลามิเนต ตัวฟองน้ำ5มิลด้วย แล้วก็ซับหลังเป็นตัวผ้าใยทีคอร์ดนะคะ จะไม่ใช้ผ้าสปันอีก เพราะว่ามันจะไม่ทน แต่งานที่ร้านก็จะเน้นงานเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ ช่างออกแบบก็จะเป๊ะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ สามารถสั่งผลิตตรงรุ่นได้เลย แล้วก็เลือกสีเลือกลายได้ด้วย อย่างอันนี้จะเป็นไวน์แดงนะคะ ทั้งคัน ทั้งตัวเบาะตัวพื้นด้วยค่ะ ตัวพื้นงานของที่ร้านก็จะเป็นแบบละเอียดนะคะ สังเกตนี่เลย เข้ารูปเข้าทรงเป๊ะนะคะ ด้านข้างมีกระเป๋าใส่ของให้มีหมุดใบพัดนะคะ งานขึ้นงานสวยมาก แล้วก็นี่เลยที่บอกว่าเป็นรุ่น 7D นะคะ ก็จะมีตัวเสริมใยดักฝุ่นแบบนี้มีตัวล็อกให้ไม่ไหลไปไหลมานะคะ ตัวล็อกนี่ก็ถอดทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ของเบาะคู่หน้าก็จะมีกระเป๋าใส่ของให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วที่บอกนะคะ เมื่อกี้ว่าเป็นหนังตัวหนาหนายังไงนี่เลย ความหนาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำ5มิลซับหลังเป็นตัวผ้าใยทีคอร์ดผ้าใยทีคอร์ดจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ยุ่ย เน้นใช้ทนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนปูพื้นด้านหลัง นี่งานสวยแบบละเอียดนะคะ ไปจนถึงนี่เลย ปิดเต็ม layer ชัดนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำงานลวกๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยร้านเก็บให้หมดเลยค่ะนี่นะคะ แบบนี้เลย นี่นนขอบข้างขาเบาะเก็บหมดนะคะ งานสวย ส่วนเบาะหลังรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมดหัวหมอน3ใบ แล้วก็มีเท้าแขนตรงกลางนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะคะ ถ้ามีเท้าแขนแบบนี้ก็เปิดใช้งานได้ตามปกติเลย แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีมันก็จะเรียบไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ตัวนั่งนะคะ สวยงามมากๆกับงานคาร์ไบโปรดักนะคะ ใครที่สนใจงานอยากมาดูงานจริง Walk in ได้เลยที่ลาดพร้าว 124 โรงงานคาร์ไบโปรดักนะคะ เป็นผู้ผลิตเองนะคะ แล้วก็สั่งผลิตรอรับได้เลย สามารถติดตั้งในวันนั้นได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ 0917099960 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line ก็ได้ ID Line นะคะ ก็จะเป็น @CAR คารถยนต์แล้วก็เลข 9 2 ตัว ทักมาแล้วก็แจ้งรุ่นรถปีรถดูรีวิวงานได้นะคะ มีหลายสีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ